มันเนี่ย
เปล่าหรอกเป็นเป็นตอนที่เราไม่ไม่ตายไง
มันแต่แต่แต่ตำรวจจับโจรมันตอแหลได้มากกว่าไงเพราะว่ามันมันเป็นหลายคนใช่ปะล่ะ
เออแป๊บนึงนะ
อืมมันเป็นเพื่อนกันแล้วมันตอแหลกันได้
เฮ้ยโยสุดครับสวัสดีท่านผู้ชมท่าน
เฮ้ยกูไม่ได้เป็นอีกแล้วอยากเป็นนะทำไงดีวะ
วันนี้เราอยู่กับ เกม Minecraft ไม่ได้เกม
เอออยากเป็น
เราต้องแบบรอ
ไอสัตว์กูเปิดคลิปอยู่
ขอโทษครับ
เอาเอาเหรอ
เออไม่เป็นไรกูเปิดเสร็จแล้ว กูไว
อันนี้นี่คือเปิดคลิปเลยเนี่ย
เออกูเปิดคลิปใหม่ไอ้เหี้ยพวกหาคลิปลงให้เยอะหาคลิปลงให้เยอะ
เฮ้ย มอนมอน เรารู้นายอุ้ยมอนตัวหลังเลยมอนมอนตัว
ฮะ หลัง
เฮ้ยกูว่า
ไหน
หลังเลยมอน
ไอ้ตัวสี
ตัวที่พี่เบิร์ดวิ่งไปหา
กูถอยละไอ้สัตว์
อุ้ยโอ้โหเห็นแล้วรู้แล้วตัวไหนให้ผมพามาดูป่ะ
อันเล็กเปล่าวะ
ตัวไหน
เมื่อกี้เห็นปึ๊กๆเลย
ใช่เหรอ
ไอหัวสีน้ำเงินนี่ปะ
ใช่ปะ ใช่จริงเปล่า
ใช่ใช่ใช่ไอ skin อนิเมะไอ skin อนิเมะ
อนิเมะไหนวะ
ไอชื่อในเกมไอชื่อในเกมอะไรวะตัวไวขึ้นต้นไหมเออ Y Y
Y Y
เฮ้ย
V Y V Y V
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
โอ้ใคร ใครโดนฆ่าแบบ
ไม่คือกูกับไอ้เฟิร์สวิ่งไปหา
นะ โอ้โหแล้วธนูอยู่ไหน
ตายเฉยเลย
ธนูอยู่ไหน
ธนูกลางฟ้าเลย
ฮะ
ธนูธนูดาดฟ้า
ดาดฟ้าอ่า
เออ
ได้แล้ว
เฟิร์สมึงมึงตายแล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
กูวิ่งหันหลังไม่ทัน อะไรอยู่วะ
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งก็วิ่งดัก
โอ้
อุ้ย
วิ่งวิ่งบังกูด้วยนะ
อุ้ย หายแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
ตาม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 เข้าทางแคบแล้วตามหันไปยิงหันยิงตามหันยิงทางแคบอ่ะ
คือ
อ้าว
โอ้ย
เอา
อ้าว
ไอ้เหี้ยไอ้โง่
ไอ้เฟิร์สไปบัง
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
กูบังเหรอ
เมื่อกี้ลูกธนูชนไอ้เฟิร์สนะ
เออ
แล้วธนูธนูอยู่ไหนธนูอยู่
ใช่เหรอ
เออ
ไหน
ไอ้เหี้ยกูรู้วิธีบักแล้วมา
ไอ้เฟิร์สลูกธนูชนมึงอะ
ธนูอยู่ไหนอะ
งั้นกูงั้นกูก็รู้วิธีบักไฮพิเซลแล้วธนูอยู่ตรงเอ่อช่องแคบมะละกาตรงไอเนี้ยทางบันไดตรงบันไดอ่ะ
ตรงไหนโอเคช่องแคบ
บันไดชั้นล่างอ่ะบันไดชั้นล่างอ่ะ
ชั้นชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่าง
มันโดดลงมามันโดดลงมาเลยมัน
โอเคเฮ้ย
ระวังระวัง
เฮ้ยแต่ว่ามัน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 เฝ้าอยู่นะ
เฝ้า
มันเฝ้านะมันเฝ้าฆาตกรมันจะเฝ้าธนูเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยว
เก็บทองเลย
เออใช่
ผมเก็บทองเหลือสองเหลือสองก้อนอะ
เดี๋ยวเราเราระวังมันเอาเพื่อนไปแขวนนะมันวางแถบไว้ด้วย
โอเคโอเค
อือหือ
เดดดบดบครับ
เสียดายมากเลย
มัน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 ตรงนี้มีตรงนี้มีทอง ไอ้เหี้ยแม่งดีนะแม่งหันหลังให้
อะไรวะ
เออมันอยู่ข้างหลังพี่ม่อนแหละเมื่อกี้
มันอยู่ข้างหลังม่อนพอดีแล้วม่อนดีแล้วมัน
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าจุก
เหมือน
หันหลังให้พอดีเว้ย
เหมือนจะไปเจอ The Nurse อะไอ้เชี่ยแบบมันจะต้องตามฆ่าอะไรอย่างเงี้ย
มันมันจะบิงใส่
มันทองครบยัง
เฮ้ยนี่ไงขวาสองอัน
ครบแล้วครบแล้ว
ทองครบยังรอเลยรอเลยรอเลย
เฮ้ยขวาเอ้ยซ้ายพูดผิดเออนั่นแหละ
หลัง
ผมได้ธนูสองธนูอะ
เออ ระวังระวังระวังมาอยู่แถวนี้แหละ
หลัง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 
เฮ้ยหลัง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 
หลังหลังหลังมันหลังกระโดดหันหลังยิง
มันมา
โอ้ยโอ้
กูบอกให้กระโดดหันหลังยิง
เรียบร้อยผม
ไปอีกตาหนึ่งต่ออีกตา
โอ้ยอยากว่ากูต่อเพลินยันพรุ่งนี้เช้า
มันเนี่ย
แต่ถ้าเล่นคนเดียวมันจะเพลินกว่าปะ
ไม่เพลิน
คนเดียวไม่เพลินเว้ยอยู่กันหลายคนมันตอแหล
มันไม่มีหัว
คนเดียวมันคนเดียวมันตอแหลไม่ได้ต้องเล่นกันสักสิบหกคนนี่จะตอแหลกันเนียนเลย
ได้ ตอแหลกันมันเลยอ่ะกูบอกเลย
โอ้โห ไม่ไม่ถ้าเล่นสิบหกคนไอ้เหี้ยกูนึกว่าตลาดสดอะ
ไม่
สด
มันเยอะเกิน
เอาจริงๆเอาจริงๆจะเล่นก็ได้เว้ยแค่ว่าเปิดไลฟ์มาแล้วก็ชวนคนเข้าเตะ
อืม
ผมนี่ innocent
แล้วมึงและไอคนที่เล่นไลฟ์อ่ะไอคนที่เป็นไลฟ์อ่ะถ้าเกิดเป็น murder ปุ๊บมึงต้องปิดมึงต้องปิด
ต้องโดน target อะ
live stream ทันที เพราะมึงจะโดน target ไว้
อ๋อ
อุ้ย
ที่คนเดียวเว้ย
อุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยมอนแย่งน้องกู
ปี
เดี๋ยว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 โอเค
เฮ้ย
เออ
ใครเป็นอ่ะ
กูเจอคนกูเจอคนเป็นไอ้นี่กูเจอคนเป็น
มันมันระวังมัน
นักสืบ
detective คือโบด B O D E น่าจะใช่คนนั้น
ครับ
คนที่ skin ชุดเขียวชุดออกมีลายเขียวหน่อยนึงอ่ะเนี่ยมอนโดดลงมาเนี่ยจะเจอ detective แถวเนี้ยแถวนี้แหละ detective ไปแถวนี้แหละ
เฟิ
ลิงอะนะ
พี่เว็บมันเงียบอ่ะ
ร์สเฟิร์ส มึงตายรอเล่นรอเล่นรอเล่น เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สอุ้ยทองทองทองเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สอยู่ไหนเฟิร์ส
โอ้พี่เว็บ
ว่าว่าว่าไม่บอก
ไม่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 กูกูเจอห้องน้ำอ่ะกูชอบบรรยากาศเอ้ยใครตาย
อุ้ย
โห
เออ
เมื่อกี้เห็นไหม
มึงจะพากูเข้าปิดทองอ่ะขุดทองอ่ะ
เห็นดิ
เฮ้ย
เห็นดิเห็นดิมัน
แพนด้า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 
วิ่งดิมัน มันวิ่งดิมัน
ไอ้แพนด้าเหรอ
แพนด้าแพนด้า
มัน มันเราอยู่ข้างล่างเดี๋ยวมันเราไม่ต้องขึ้นดิ
จบไอสัตว์
แพนด้าแพนด้าแพนด้า
ตัวเหี้ยอะไร เสียงเสียงใครตายวะ
เมื่อกี้เสียงใครตายอะ
เฮ้ยไอ้ลิงไอ้ลิงไอ้ลิง
ลิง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 ไอ้ลิง
เฟิร์ส เฟิร์ส
เอ้ยฮะ
เฟิร์ส
พี่เว็บเป็นได้เลยวะ
พวกมึงพวกมึงพูดถึงแพนด้าใช่ไหม
เออ
เออ
พวกมึงข้องใจกูว่าทนูยิงนี่กูตายด้วย
<laughs>
ไอ้สัตว์กูตาย
มึงถือมึงยิงได้เหรอ
เออกูยิงมัน
ไอ้แต่ว่าผม
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
เอ้ย
นี่ไง
คุกกี้
เฮ้ยคุกกี้ไอ้สัตว์โคตรเนียน
คุกกี้คุกกี้
คุกกี้ skin คุกกี้เอ้ยเอ้ยไปแล้วไปแล้วเพื่อนกูไปแล้วเอ้ยตายเฟิร์สมึงตายอยู่ไหนแล้วเฟิร์ส
ไม่ไม่ไม่มันตามกูไม่ทันมันตามกูไม่ทัน
เคขึ้นต้น
โอ้โหโคตรไก่
มังกี้อยู่นี่
โอ้ยวิ่งสี่คูณร้อยคุณเอ้ย
มันมันเฝ้าธนูมันเฝ้าธนูมันเฝ้าธนูเฝ้าธนูก็เหี้ยแล้วตามกูอยู่เนี่ย เออ K
ระวังนะระวัง นะ
A K A L E
อ้าว
โอเค
เรียบร้อย
กูว่าใช่บอกว่าไม่ใช่
เฮ้ยอย่ามาวิ่งไล่กูเซ
ไอ้เหี้ยเสียวเสียวเสียว
อ่ะพี่ไว้ใจผมได้พี่พี่เฟิร์สหันหลังมาไว้ใจผมได้
ไม่ไหว